กินของทอดยังไงไม่ให้อ้วนนะคะ บางทีเวลาเราลดน้ำหนักอะเราก็อยากกินของทอดบ้างกรอบๆแซ่บๆหนังกรอบๆเนาะถามว่ากินได้ไหมคำตอบของครูวีก็คือว่า ลิ้นรัวขึ้นมา คำตอบของครูวีก็คือว่ากินได้นะคะของทอดแต่มันมีหลักการแบบนี้ค่ะ การกินของทอดที่จะไม่ให้อ้วนนะคะปัญหาก็คือตัวน้ำมันหรือตัวไขมันที่เรากินเนาะในของทอดในมื้อนั้นจะต้องไม่มีข้าวแป้งน้ำตาลผักหัว นะคะหรือถ้ามีก็คือให้น้อยที่สุดเพราะว่าถ้าเรากินไขมัน กับข้าวแป้งน้ำตาลผักหัวหรือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตร่างกายก็จะเลือกใช้คาร์โบไฮเดรตก่อนแล้วทีเนี้ยก็จะ เอาไขมันเนี่ยไปเก็บนะคะซึ่งเขาเรียกว่า Randle Cycle นะคะอาจารย์หมอสอนมานะคะ Randle Cycle นะคะก็ไปเปิดดูได้ทีนี้ถ้าเราจะกินของทอดเราจะกินยังไงไม่ให้อ้วนนะคะวิธีการก็คืออย่างนี้ค่ะสมมุติถ้าเราจะกินหมู3ชั้นทอดเราก็กินหมู3ชั้นทอดโดยที่ไม่ทานข้าวไม่กินเส้นไม่กิน กับมะละกอไม่กินกับ หัวเผือกหัวมันแบบเนี้ยไม่กินก็คือกินหมู3ชั้นทอดก็คือกินเพียวๆแล้วก็กินกับผักใบเขียวกินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็ต้องไม่หวานนะคะไม่ใส่น้ำตาลเป็นต้นถ้าเราจะกินไก่ทอดก็กินได้เลยกินไก่ทอดกินกับผักนะคะแบบนี้กินได้เลยเนาะมันก็เป็นหลักการเดียวกันถ้าเกิดเรากินข้าวขาหมูยังไงไม่ให้อ้วนก็คือถ้ามีไขมันก็ต้องไม่กินข้าวนะคะก็ต้องไม่กินไขมันคู่กับข้าวแป้งน้ำตาลนะคะไขมันถ้าเราจะกินได้ก็ให้กินกับคาร์โบไฮเดรตหรือกินกับ ผักใบเขียวนะคะแบบนี้สามารถกินได้เลยนะคะของทอดทีนี้ของทอดที่มันมีปัญหาคือเฮ้ยก็ไม่ได้กินกับข้าวนะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการชุบแป้งแล้วเอาไปทอดนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอ้วนเลยนะคะถ้าเรากินไก่เอาไปชุบแป้งแล้วก็ไปทอดเนาะก็ได้ทั้ง ไขมันได้ทั้งแป้งนะคะได้โปรตีนแต่ปัญหามันก็คือแป้งกับไขมันที่อยู่ด้วยกันกินด้วยกันคู่กันก็คืออ้วนแน่นอนนะคะดังนั้นเราจะต้องสามารถสแกนดูอาหารของเราว่าในสิ่งที่เรากินเนี่ยมันมี แป้งคู่กับไขมันหรือเปล่าถ้ามีมื้อนั้นก็ให้เรานะคะตัดแป้งออกไปแล้วการเลือกกินแบบนี้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถกินของทอดได้โดยที่ไม่อ้วนนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจความรู้ดีๆแบบนี้นะคะคุณครูวีเปิดคอร์สเปลี่ยนไซส์ใหม่ใน30วันนะคะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่สร้างนิสัยแห่งความหุ่นดีนะคะภายใน30วันราคาเต็ม 5,900 บาทนะคะราคาพิเศษในเดือนนี้990 บาทเท่านั้นใครสนใจนะคะสามารถทักลิงก์ LINE แอดที่หน้าช่องหรือนะคะสามารถทักที่ inbox ได้เลยเราเจอกันในคอร์สนะขอให้ทุกคนมีหุ่นดีมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะคุณครูวีลาไปก่อนบ๊ายบาย